ก็ตั้งแต่มาแล้วครับ ตรงข้างหน้าถนนข้างหน้าครับ
ค่ะ
ก็เห็นบรรยากาศข้างหน้าก็รู้สึกโอเคแล้วเพราะว่าเขาแบบว่ามีจัดต้นคริสต์มาสนะ
อืม
มีแบบว่าแสงฟงแสงไฟสวยงามครับก็รู้สึกแบบบรรยากาศดี
อ่า ค่ะ
ครับ
และเห็นบอกว่าการเดินทางมาจากที่มาถึงตรงเนี้ยลำบากไหมการเดินทาง
ไม่ฮะไม่เลยนะ
ไม่นะครับก็รู้สึกว่าโอเคเลยรถก็ไม่ติด
เมื่อกี้รู้แล้วฉันเห็นฝาแฝดโตโน่อยู่ด้านหน้า
หรอ อะไรเหรอ เออ
คุณโย
อ๋อ เออนี่ก็มองอยู่นะซูนิโอเนี่ยชิซุกะโดเรมอนอ่ะเขาหน้าเหมือนแบบซูนิโอมาก
เออมีเพื่อน
เหมือนป้าเหมือนป้า
ไหนทำปากแหลมนี่
โอ๊ยทำปากจูเลย
นี่ผมเป็นศิลปินนะครับไม่ใช่ตลก
แล้วนอกจากนี้แล้ว
เดี๋ยวเราให้สองคนฝากผลงาน
ฝากผลงานแล้วกันอ่ะโตโน่ก่อน
ครับ
ไม่ต้องพูดเรื่องของเรานะ
อ่ะจัดมา
แทนที่จะพูดเรื่องของผลงานของผมอวยพรให้กับ คนที่อยู่ที่นี่แล้วกันนะครับ
ค่ะได้เลย
ผมมีละครอยู่2 เรื่องนะครับ
โอ้ นายเดี๋ยว
ชื่อว่าข้ามเวลาหารักกับเรือนแพ
อันนี้อวยพรยังไงอันนี้อวยพรยังไง
เราก็ขายสักหน่อย
เล่นเป็นอะไรคะเล่นเป็นแพร
ฮะ อย่าเพิ่งนอกเรื่องผมขออวยพรหน่อยครับครับคือว่า แฟนคลับผมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทุกๆคนนะครับก็ปีใหม่นะครับ Merry Christmas นะครับก็ อยากให้ทุกคน
เบื่อคำพวกนี้จริงๆ
ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆแล้วก็ รักใครก็ขอให้คนนั้นเขารักเรานะครับ
แล้วถ้ารักโตโน่
อ่ะแล้วก็บอกรักโตโน่อ่ะ
ถ้ารักโตโน่ทำไง
เฮ้ยผมรักพวกคุณอยู่แล้ว เรายังต้องถามกันอีกเหรอ ครับแล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับที่
ค่ะ
มาในงานวันนี้นะครับขอให้มีความสุขมากๆร่ำๆรวยๆนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะครับครับผม
รักโตโน่นะคะโหลดเพลงของป๊อปได้
ไม่ใช่
เอาเหรอ แล้วป๊อปล่ะคะช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ก็ เพื่อนใหม่ที่ไม่อยากมีครับก็เป็นซิงเกิลที่ปล่อยมา
เนี่ยเอาไปว่าเขาทำไมล่ะ
ใช่ไหมฮะ
เนี่ยเอาเพื่อนใหม่ที่ไม่อยาก
มีใครเอาซันตาคลอสสองคนนี้ไปเก็บเลย
เขาเรียก
ปล่อยมุกไหวเลย
เขาเรียกซันตี้
โอเคอ๋อเหรอโอเค
อ๋อ เซนซี่
ขอโทษคือว่าพ่อพี่ไม่ได้อยู่ลอนดอน
แล้วอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ขอนแก่นครับ
อ๋อ
เอาสักคนไหม
เออ
อะไร
ปกติเอาสักคันเนี่ยเอาสักคนไหม
อ๋อ ที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์ ทำไมหรือว่าจะเอา สักคันไหม
เอาสักคนไหม ซ้ายกับขวา
ให้เลือกให้เลือก ข้างล่าง ให้เลือกซ้ายขวา
แหม แหม ผมลูกก็ยังอยู่บ้านอยู่เลย แหม
อ๋อเขามีลูกแล้วเหรอ
ตอนแรกนึกว่าอายุ30
เขามีลูกแล้วเหรอฝั่งโน้นมี
มีวันหนึ่งส่งเมสเสจมาโตโน่พี่อาจจะไปช้านะให้นมลูกก่อน
นั่นไง มีอย่างนี้ด้วยแต่ตามมาทุกงานใช่ไหมคะ
ตามทุกงานโอ้รักกันจริง
อ่ะ
ไป
อย่าเพิ่งผลงาน
มาพร้อมก่อนมาพร้อมก่อนพร้อมก่อน
ครับ โทษ
ผมจำไม่ได้แล้วชื่อเพลงของพี่
<laughs>
น่าสงสารป๊อปมาก
ผมเงียบต่อไปนี้ผมเงียบเลย
ไม่เงียบไม่เงียบไม่เงียบ
ผมเงียบแล้ว
นี่มานี่อย่า
ป๊อปขายของน้อง
ขอขายของ
โตโน่ทำหน้าหล่อๆอย่างเดียวพอ
เพื่อนใหม่ที่ไม่อยากมี ที่ขโมย ซีน
เลิก
อ่ะ
ต่อเลยเพื่อน
ก็เพื่อนใหม่ที่ไม่อยากมีนะครับก็ปล่อยให้โหลดตั้งนานแล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็วางแผงเรียบร้อยแล้วด้วยโหลดยังครับ
อ่า
แล้วซื้ออัลบั้มยังครับซื้ออัลบั้มยัง
โหลดแล้วนี่โกหกหรือเปล่าเนี่ย
อัลบั้ม
โหลดได้ไหน
ดอกจันอะไรดอกจันอะไร
เวอร์ไวเว็บนั่นไง
ใครบอกดอกจันโฟแชร์
แล้วจะไปชี้ผมให้กระลอกทำไมเล่า
อะไร ดอกจันอะไรดอกจันอะไร
ดอกจัน1 2 3นี่โหลดจริงโหลดจริงโหลดจริง้
โอ
นะฮะ
ไม่
สุดยอด
โตโน่ถามเขาก่อนนะเขาโหลดเพลงใคร นะถามเขาก่อนนะ
เขาโหลดเพลงลิฟต์หรือเปล่า ชอบกระจิ๋วกันชอบกระจิ๋ว
ผมจะบอกความลับของทิศให้นะครับ
ว่า
ที่เห็นตัวเล็กๆเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีหัวเข่า คือเป็นคนที่ไม่มีหัวเข่านะครับ
แล้วปัจจุบันใช้อะไรเดินล่ะเนี่ย
เวลาเดินก็เดินอย่างนี้เลยคือไม่มีเข่านะครับใช่แล้วผมบอกความลับให้
แรงอ่ะ เดี๋ยวแฟนคลับริทยอมไหม ไม่ยอมนะ
ไม่ยอมงั้นผมยอม
คนไทยคนต้องการแบบนี้ประเทศไทยต้องการ
อ่ะต่อ
จบเพลงยัง จบ
ยังพูดชื่อเพลงไม่จบเลย
ต่อ ครับโอเคครับ
น่าสงสารป๊อปที่สุดในโลก
ต่อได้ต่อ
นะฮะฝากไว้ด้วยกันนะครับเพลงของป๊อปนะฮะนิยายครับ
อ่า
สามรอบแล้วพูดสามรอบแล้ว
เดี๋ยวป๊อปเราหยุดเล่นมุกกันสักก่อนเอาสาระก่อนตอนนี้
เอาสาระ
เอาเรื่องจริงเรื่องจริง
อ่า
นะครับตอนนี้ก็เพลงเพื่อใหม่ที่แม็กมีก็ยังดาวน์โหลดได้อยู่นะครับแล้วก็มีอัลบั้ม
อ่า
เพลงเพื่อใหม่ที่แม็กมีเนี่ยก็อยู่ในอัลบั้ม The Eight นะครับ
ค่ะ
ก็อัลบั้ม The Eight เนี่ยก็มีอาจจะไม่มีพี่โตโน่แต่ว่าส่งตัวแทนมาน้องลิศมา เพลงอะไรนะเพลงอะไร ชอบจะจีบนะครับผมก็ วางแผงทั่วประเทศเรียบร้อยแล้วด้วย
อ่า
นะครับก็อย่าลืมอุดหนุนก็แล้วกันครับผมแล้วเร็วๆนี้ครับเดือนมกรานี้เดี๋ยวป๊อปก็จะปล่อยซิงเกิลเพลงที่2แล้วด้วย
อืม ค่ะ อ่า
ใน อัลบั้มนี่มีน้องแกรนด้วยใช่ไหม
ถูกต้อง ทำไมถึงถามแต่น้องแกแล้วน้องแก้มไม่ถามอ่ะ
ถามทำไมแก้มหนู
ทำไมอ่ะ
น้องแกรน
แล้วทำไมต้องถามถึงแกรนอ่ะเพราะอะไร
ก็เขาเล่นละครกับผมเป็น
เพราะอะไร
อ่า
นางเอกนะครับเป็นนางเอกของผมนะครับน้องแกรนเนี่ย
เป็นอะไรกัน เป็นอะไรนะ อะไรนะอะไร
คุณคิด คุณคิด
อ๋อในเรื่องผมเล่นชื่อว่าคิด
คุณคิด อ๋อ
ได้ฟังไหมคุณชิด
ไม่ใช่
ฮะ
คิดแล้วใช่ไหมที่ถูกเลือกเล่น
นี่คนเขาเป็นระดับซุปเปอร์สตา
อ่า
ร์พูดกี่ได้ไงอ่ะ
ซุปไก่ดีกว่าครับอย่า เรียกงั้น
อย่าใช่ไหม
อ่า
อ่ะโอเคค่ะยังไงก็ขอเดี๋ยวจะร้องอีกนะ
ไม่ร้องละ
พอแล้ว พอแล้วผมว่าเป็นเวลาของพี่แดงแล้วนะ
อ๋อ โอเคถ้าอย่างนั้นขอเสี ให้กับ ป๊อปและโตโน่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเจอกัน
ชอบกันจีบก็ชอบกันจีบแล้ว
พอเนาะ
เออน่าจะแลกเพลงอะเนาะ
นะ